สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองหก ระหว่างวันขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสี่ ซึ่งเป็นซึ่งไม่สามารถทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าได้ ขณะที่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงเป็นไปอย่างจำกัด โดยสร้างระดับต่ำสุดเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง จากระดับสูงสุดไปที่ระดับต่ำสุดราคาห่างกันประมาณ ห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ราคาทองคำปัจจุบันอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่สอง บวกเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สถานการณ์ การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่พยุงในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เอาไว้ให้ราคามีลักษณะของการเคลื่อนไหวและทรงตัวในระดับสูง แต่ราคามีลักษณะของการเคลื่อนไหวและแกว่งตัวในกรอบแคบ เนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนสหรัฐปิดทำการเนื่องในวัน Independence Day ทั้งนี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ หรือ ซี ดี ซี คาดการณ์ว่าจะมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มากถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คนภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดยคาดว่า สิบเอ็ด รัฐจะรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตใน สี่สิบสี่ สัปดาห์ข้างหน้ามากกว่า สี่ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ การพุ่งขึ้นของยอดผู้เสียชีวิตอย่างก้าวกระโดดในสหรัฐ เพิ่มความเสี่ยงให้มีการระงับหรือลดแผนการเปิดเศรษฐกิจ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นความเสี่ยงต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในสหรัฐ ขณะที่สำนักงบประมาณของสภาคองเกรส หรือ ซี บี โอ ของสหรัฐ คาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันสามสิบ ว่า จี ดี พี ของสหรัฐจะลดลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งลดลงจากประมาณการในเดือนมกราคม ที่เฉลี่ยอยู่ที่ระดับ สามจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ หรือบวกประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผลกระทบดังกล่าว หรือการลดประมาณการดังกล่าวอันเนื่องมาจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากอังกฤษระบุสหรัฐอยู่ในรายงานประเทศเสี่ยงของผู้เดินทางจากสหรัฐจะต้องมีการกักตัว เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน การระบาด และการติดเชื้อในสหรัฐทำให้หลายประเทศมีความวิตกกังวล ขณะที่อังกฤษเองยังมองสหรัฐเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนย้ายในส่วนของประชากร และมีลักษณะของการกักตัว สถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มงวดในการควบคุมผู้ติดเชื้อ และการ ใช้นโยบายในส่วนของการกีดกันหรือการปิดเมืองที่มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในส่วนของทางสภาคองเกรสของสหรัฐเรียกร้องคณะบริหารของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จัดหนักกรณีปราบปราม กลุ่มชนกลุ่มน้อยซินเจียงอุยกูร์ เมื่อ ล่าสุดวันนี้วุฒิสมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เจ็ดสิบห้า คน เรียกร้องให้คณะบริหารของตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดำเนินการอย่างแข็งก้าวต่อจีน ในประเด็นการปราบปรามเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ โดยตัดสินใจ อย่างเป็นทางการ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่เพิ่มสูงขึ้น และปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการค้าการลงทุนระหว่างสหรัฐกับจีน อย่างไรก็ตามทองคำเมื่อขยับขึ้นยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา เมื่อพัฒนาการและความคืบหน้าของไวรัสโควิด สิบเก้า มีสัญญาณที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐแสดงทัศนะเชิงบวกว่าสหรัฐจะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเร็วๆนี้ แม้ว่าจะไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียด แต่ก็ยังคงได้รับการยืนยันหรือสอดคล้องจากในส่วนของผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐที่ยืนยันว่าโครงการผลิตวัคซีนของคณะบริหารของสหรัฐ จะสามารถ ผลิตได้ภายในสิ้นปีนี้ในระดับหนึ่ง และการผลิตวัคซีนจะมีประสิทธิภาพและอยู่ในระดับที่มีความปลอดภัย อย่างไรก็ตามสำหรับคืนนี้จะไม่มีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ เนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐปิดทำการ สำหรับการเคลื่อนไหวและกลยุทธ์ในส่วนของราคาทองคำจะเห็นได้ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกของตัวราคาทองคำลดลง ขณะที่ราคาแม้ว่าจะมีการพักฐานหรือมีการดิ่งตัวลง แต่ก็ยังคงมีแรงซื้อให้เกิดการ rebound และเกิดการดีดตัวขึ้นของราคา ทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นเป็นไปอย่างจำกัด หรือว่ายังไม่สามารถผ่านในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันนี้ราคาอาจมีลักษณะของการพักฐานหรือมีการปรับฐานลงมา ให้จับตาดูแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันที่ หนึ่ง แล้วก็วันที่ สอง ของเดือนกรกฎาคม หากราคาไม่สามารถทรงตัวหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ อาจทำให้ราคามีลักษณะของการพักฐานหรือปรับฐานลงต่อ หาระดับต่ำสุด ของ วันศุกร์ที่ผ่านมาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามยังคงแนะนำสำหรับการเข้าซื้อให้รอราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง เป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้น ขณะที่เมื่อราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายตามบริเวณแนวต้าน ไม่ว่าจะเป็นโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำอาจมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างในรูปแบบของไซด์เวย์เพื่อสะสมกำลังหรือพักฐาน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ